Our Season สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสียงเชียร์ดังๆนะคะ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เจอกัน พายุฝนกระหน่ำลงมาคั่นช่วงเวลาที่ดีๆของเรา นอนที่เอาแต่นั่งเฝ้าคิดถึงเธอ คือกังวลว่าเธอนั้นยังคิดถึงฉันไหม ลืมกันแล้วหรือเปล่า จนมาถึงวันนี้ที่ฤดูฝนผ่านไปสักที ก็เป็นรุ้งที่ทอดยาวพร้อมให้เธอคอยต้อนรับฉันอีกครั้ง อยากขอบคุณที่เธอไม่ลืมกันต่อให้วันเวลาจะพันเลยไปเท่าไร ยังไงเธอก็เฝ้ารอฉันอยู่ตรงที่เดิมเธอยังถือร่มคอยมารับกันยอมตากลมตากฝนหัวใจเธอไม่ไหวหวั่น และนับต่อจากนี้สุดท้ายก็วนมาถึงฤดูของเรา ความห่างไกลอาจทำให้เราเหินห่าง แต่ยังทำให้ความคิดถึงที่อยู่ในใจ มันยิ่งชัดขึ้นมา เธอรู้ไหมฉันเฝ้านับวันเวลา ภาวนาให้พายุฝนเริ่มอ่อนลงซาและได้ไปหาเธอ จนมาถึงวันนี้ที่ฤดูฝนผ่านไปสักที เกิดเป็นรุ้งที่ทอดยาวพร้อมให้เธอคอยต้อนรับฉันอีกครั้ง อยากขอบคุณที่เธอไม่ลืมกันต่อให้วัน เวลาจะพันเลยไปเท่าไร ยังไงเธอก็เฝ้ารอฉันอยู่ตรงที่เดิมเธอยังถือร่มคอยมารับกันยอมตากลมตากฝนหัวใจเธอไม่ไหวหวั่น และนับต่อจากนี้สุดท้ายก็วนมาถึงฤดูของเรา อยากขอบคุณที่เธอไม่ลืมกันต่อให้วันเวลาจะพันเลยไปเท่าไร ยังไงเธอก็เฝ้ารอฉันอยู่ตรงที่เดิมเธอยังถือร่มคอยมารับกันยอมตากลมตากฝนหัวใจเธอไม่ไหวหวั่น และนับต่อจากนี้สุดท้ายก็วนมาถึงฤดูของเรา
พร้อมไปกันต่อหรือยัง ไป Fuji San
พ่ออยากเจอ Fuji San แล้ว
มา Fuji San สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมพีทและผมจะมาหลอกคุณ เย้อีกุโซ
อยากจะมีโมเมนต์ที่แสนจะวิเศษอะไรทำนองนั้น บรรยากาศดีๆที่ได้สักที่หนึ่งมีเพียงเธอและฉัน ต่อให้เดินทางไกลแสนลำบากเท่าไรแต่ใจก็ไม่ไหวหวั่นและมีอยู่ที่หนึ่งฝันอยากไป กับเธอตั้งนานเธอเคยเห็นภูเขาสวมหมวกสีขาวลูกนั้นไหมถึงปีซากุระโรยระหว่างทางกันขึ้นไปถ้าสักวันหนึ่งเธอพาฉันไปได้ก็คงจะดี อยากจะสุขที่สักด้วยกันกับเธอสักครั้ง ได้เห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะฟูจิซังด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไปฟูจิซังด้วยกันกับฉันได้ไหม อยากไปฟูจิคิวและนั่งข้างๆเธอ อยากไปสั่นกระดิ่ง The Bell of Danger พร้อมด้วยอธิษฐานให้ความรักของเรา อยู่จากไปและที่สุดท้ายที่ฝันอยากไปกับเธอนะ เธอเคยเห็นภูเขาสูงสีขาวลูกนั้นไหมที่มีซากุระโปรยระหว่างทางเดินขึ้นไปถ้าสักวันหนึ่งเธอพาฉันไปได้ก็คงจะดีเท่ากันอยากจะฟูจิซังด้วยกันกับเธอสักครั้งได้เห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะฟูจิซังด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไปฟูจิซังด้วยกันกับฉันได้ไหม อยากจะฟูจิซังด้วยกันกับเธอสักครั้งไปเห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะฟูจิซังด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไปฟูจิซังด้วยกันกับฉันไปฟูจิซังด้วยกันกับฉันไปฟูจิซังด้วยกันกับฉันได้ไหม
แม่ กลัวเปล่า เล่เล่เล่ สวัสดีค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
สามสี่
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ฮาโตบิโตะค่ะ เรามาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะปัญญาค่ะ สวัสดีค่ะสมายค่ะ สวัสดีค่ะแพรค่ะ
สวัสดีค่ะวิวค่ะ
สวัสดีค่ะพี ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวสิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอรีค่ะ สวัสดีค่ะ บีมค่ะ สวัสดีค่ะ ซัมเมอร์
ซัมเมอร์ซัมเมอร์ แสงเหนือ
ก็เราแนะนำตัวกันครบหมดเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเอ้ย ไม่
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ก่อนงานก่อนวันนี้ Thai Ghost Station นะคะ
หลังไม่โดน ต่อย
ที่ชวนพวกเรามาแสดงในวันนี้นะคะใช่ก็พวกเราก็แต่งตัวในธีม
แต่งตัวกันสวยมากวันนี้ด้วยกันแบบคุมธีมดำกันวันนี้
ใช่เป็นผี ใช่แต่งแต่งหน้าสวยไหม
สวยไหม
ซัมเมอร์สวยครับ ซัมเมอร์สวยครับ
อ๋อแกกันไปเปล่าแก
ใช่ เรา
โอเค
เราไปสวยกันเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จริง
สวยมากไหมเพลงต่อไปนะ
สวยมากเอ้ยเพลงต่อไปสวยมาก
อ่าอ่ะ
ไปค่ะ
ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับโชว์ต่อไปจากพวกเราเลยค่ะ
ลองซัมเมอร์มาทุกคนบนโลกนี้ครับ รักสกายมากๆเลยครับแสงเหนือไม่ชอบรักก้อยครับ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
It's alright.
บางเวลาที่ต้องเสียใจ บางเวลาที่ใจเจ็บปวดใช่ไหม หากว่าหยาดฝนนั้นทำให้ใจสั่น It's alright ความรักในใจของเรา จะเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นวันที่ดีกว่า Carry on carry on love is by our side อย่ากลัวยิ้มเข้าไว้ อาจทำให้เป็นใจ สดใสอาจจะ แม้ในวันนี้อาจมีเรื่องมองมนหัวใจ ให้ความรักจากใจฉันช่วยคลายความเศร้าในใจ เปิดประตูออกไปพบเจอวันที่สดใส ให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉันจะคอยเคียงข้างไปเสียงหัวใจยังเต้นแรงเหมือนเดิม ให้เธอลองฟังจากว่าข้างในใจมันบอกรักรักรักเธอ ให้หัวใจของเธอเติมเต็มไปด้วยความรัก ได้โปรดฟังเสียงหัวใจของเรา Love forever จากนี้ตลอด ไป ให้เธอลองฟังจังหวะหัวใจ Baby please don't mind it's alright ให้เธอรู้มีรักทั้งใจให้เธอ ความรักจากใจของเรา เป็นดังท้องฟ้าให้สวยเป็นวันเก่า Hurry up, hurry up, I love you in the sky โอ้โปรดเอาไว้ อย่าไปกังวลว่าฝันไม่เป็นใจ อย่ากังวลเรื่องราวใดๆขอเพียงเธอนั้นมั่นใจในทุกสิ่งและก้าวไป ให้ความรักจากใจฉันช่วยคลายความเสียใจ ขอเพียงรอยยิ้มจากเธอนั้นคงอยู่ตลอดไป จังหวะแห่งรักของหัวใจฉันยังดังอยู่ข้างในเสียงหัวใจที่เต้นแรงเมื่อได้เจอ ให้เธอลองฟังจังหวะข้างในใจมันบอกรักรักรักเธอ ให้หัวใจของเธอเติมเต็มไปด้วยความรัก ได้โปรดฟังเสียงหัวใจของเรา Love forever จากนี้ตลอดไป ให้เธอลองฟังจังหวะหัวใจ Baby please don't mind it's alright ให้เธอรู้มีรักทั้งใจให้เธอ วันใดเมฆฝนนำพาความเจ็บปวดในใจ แต่ยังไม่มีฝนจางยิ่งกับวันใหม่แม้โลกอาจมีวันโหดร้ายแต่ฉันจะทำให้เป็นวันที่สดใสด้วยรัก ให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉันจะคอยเคียงข้างไปเสียงหัวใจที่เต้นแรงเมื่อได้เจอ ให้เธอลองฟังจังหวะข้างในใจมันบอกรักรักรักเธอ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เติมเต็มไปด้วยความรัก ได้โปรดฟังเสียงหัวใจของเรา Love forever ให้เธอลองฟังจังหวะหัวใจ Baby please don't mind it's alright ให้เธอรู้มีรักทั้งใจให้เธอ
เฮอรี่อุเฮอรี่ซิกเน็ต ไม่รู้เธอนอนหลับหรือยัง รู้หรือเปล่าว่าตัวฉันยัง ก็กาบาใจเธอ ไม่รู้เธอลืมไปหรือยัง และที่เราจะมาหากัน และคืนนี้ฉันจดเอาไว้เพราะว่ามันคือวันสำคัญเธอจะมาหากันจริงๆใช่ไหม อย่าบอกฉันให้ใจใช่ไหม ถ้าบอกไปคงเสียใจ ฉันกำลังรอเธออยู่นะ เมื่อไรจะเจอเธอนะรู้เปล่าอย่าไปนานไปนานนะเธอคงไม่เข้าใจว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหนไม่อยากจะต้องรอถ้าฉันมีประตูวิเศษจะเปิดไปหาเธอตอนนี้เลย ไม่รู้เธอเตรียมตัวหรือยัง รู้หรือเปล่าว่าฉันพร้อม เตรียมเอาอะไรไปใส่วันที่พบกันจะมาหากันใช่ไหม ไม่ว่าฉันเข้าใจใช่ไหม ถ้ารอกันคงเสียใจ ฉันกำลังรอเธออยู่นะ เมื่อไรจะเจอเธอนะ อย่าไปนานไปนะ เธอคงไม่เข้าใจว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหนไม่อยากจะต้องรอถ้าฉันมีประตูวิเศษจะเปิดไปหาเธอตอนนี้เลย เธอจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กับฉันหรือเปล่า เธอไม่บอกว่าฉันบางทีในใจหรือเปล่า ไม่มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบไหนจะได้พบเธอ ฉันกำลังรอเธออยู่นะ เมื่อไรจะเธอจะนะ อย่าไปไหนไปนะ เธอคงไม่เข้าใจว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหนไม่อยากจะต้องรอถ้าฉันมีประตูวิเศษจะเปิดไปหาเธอตอนนี้เลย เมื่อไรจะเธอจะนะ อย่าไปไหนไปนะ เธอคงไม่เข้าใจว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหนไม่อยากจะต้องรอถ้าฉันมีประตูวิเศษจะเปิดไปหาเธอตอนนี้เลย
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วยกันเชียร์ให้ดังๆเลยนะ HeartBeat
เก็บความหวังเก็บพลังไว้ในหัวใจ แค่ความรักเพียงโอกาสอยากเปิดเผยหัวใจดวงนี้ อยากจะเติมเติมรอยยิ้มให้เธอทุกวัน อยากเห็นเธอมีความสุข อยากส่งใจให้เธอคนดี แม้จะท้อจะแท้ขึ้นมาเมื่อไหรอยากให้รู้ว่าเธอมีฉันตรงนี้เสมอคอยให้กำลังใจ อยากออกไปเจอ ไปหาเธอ เปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ว่ามีแค่เธออยู่ ถ้ามีเธอและมีฉันเราไม่เคยหวั่นจะโบยบินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้รักจากใจ พาเราไป
อ่ะไหนอยากฟังเสียงเฮจากทุกคนหน่อย
ตัวเองหากว่าเราต้องการสิ่งใด ให้รีบทำตามหัวใจ อย่ามัวเสียเวลาไปกลัว เหมือนกับฉันที่มีใจ อยมอบให้เธอ ถึงแม้จะไม่เลิกเลอแต่ว่าฉันให้เธอเต็มร้อย แม้จะท้อจะแท้ขึ้นมาเมื่อไหร่อยากให้รู้ว่าเธอมีฉันตรงนี้เสมอคอยให้กำลังใจ อยากออกไปเจอ ไปหาเธอ เปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ว่ามีแค่เธออยู่ ถ้ามีเธอและมีฉันเราไม่เคยหวั่นจะโบยบินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้รักจากใจ พาเราไป ไปหาเธอ เปิดใจดวงนี้ให้ดูให้รู้ว่ามีแค่เธอคนเดียว ให้เธอหลับตา ฟังเสียงเพลงที่ยังคงร้องบรรเลงกลั่นออกมาเป็นเพลงของหัวใจ แค่อยากให้รู้ว่าที่ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ เพื่อความฝันของเราจะเดินและก้าวต่อไปจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดไป
ทีหลังพกเนื้อเพลงมาด้วย โอเค
ค่ะฮัลโหล โอเคค่ะ ทุกคนสนุกไหมคะ สนุก
ทุกคนเจ็บคอหรือยังคะ